ความเคารพหลวงพ่อพระครูวาปีธรรมเกษมเจ้าคณะตำบลบ้านเป้าเขตหนึ่ง หลวงพ่อพระครูสมิทธิพิมลเจ้าคณะตำบลบ้านเป้าเขตสอง ท่านพระอาจารย์มหาอาธีรวัฒน์ญาณธีโร เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดสวนดอก ตลอดจนเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือทุกรูป ขอความผาสุกในธรรมจงบังเกิดมีแด่พุทธศาสนิกชนคนดีท่านทั้งหลาย ในค่ำของคืนวันนี้อาตมาภาพพร้อมโดยคณะสงฆ์ วัดน้ำท่งได้รับฉันทานุมัติจากคณะสงฆ์ให้เป็นองค์เทศเทศนาธรรมในค่ำคืนสุดท้ายก่อนที่ในวันพรุ่งนี้จะมีการบำเพ็ญกุศลสัตตมวารครบรอบเจ็ดวันเป็นลำดับต่อไป โดยในค่ำของคืนวันนี้จะได้นำเอาพระธรรมเทศนาเป็นธรรมแบบพื้นบ้านล้านนา เตศช่วงต้นแล้วใส่กาบในช่วงปลายให้มันเหมาะสมกับเวลาและสถานที่เนื่องด้วยเตศต่อนาคณะสงฆ์ก็ดีเตศต่อนาครูบาอาจารย์ปอน้อยปอหนานที่เป็นนักปราชญ์พื้นบ้านล้านนาผู้ทรงความรู้ก็ดีในค่ำของคืนวันนี้ม่วนก็ฟังบ่ม่วนก็ต้องฟังให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นไปตามจารีตฮีตฮอยประเพณีต่อไปเน้อโอกาสต่อจากนี้ไปเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาก็ได้ตั้งจิตตั้งใจสดับรับฟังตามสมควรแก่เวลาที่จะพึงมี นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อา นิจจวตาสังขาราปาลมาทุกขาติ ติ สห ตะโวฟังโดลาโสตุจานาสัพปุริสะตั้งหลายตั้งยิ่งใจหนุ่มเฒ่า ในตกบาทเต้าเข้าสู่ขวางแก้วอารามวัดศรีดอนมูลใจสันฐานวันเล่าสถานาตัตตินีตังสามานาสถา และโมราสถาท่านตั้งหลายศรัทธาต่างจองพี่น้องต่างบ้านต่างผู้ต่างคนได้ปากันมารำเปิ ง คือตึงหายังตนตัวผู้มรณาสู่โลกเบื้องหน้าผู้อันพญามัจจุราชตัวกล้าหากเล่นจำไปผู้มีนามมาก่อนนะ ชื่อว่าหลวงพ่อพระอธิการเสริมศักดิ์อาวุธปัญโยหลวงพ่อเจ้าอายุล่วงได้แปดสิบเอ็ดปีขวบเขา พรรษาสี่สิบสองอันได้มรณภาพสู่โลกเบื้องหน้ายามเมื่อหลวงพ่อเจ้ายังมีชีวิตอยู่ได้ เหาะหนก้นเกี่ยวอยู่ในสังคมมนุษย์โลกกว้างกว้างแก้วตั้งสามแปดสิบเอ็ดปีความเข้าปฏิบัติตนนะปฏิบัติตัวเป็นตั้นเจ้าอาวาสที่ดี ของลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเจ้าบัดนี้แล้วเล่าท่านได้มรณภาพสู่โลกเบื้องหน้าพ่อแม่เอาอา ศรัทธาตั้งหลายมานึกถึงคนตายวำวายวาดนามัจจุราชกานำไปห่วงหาอะไร จิตใจจะขาดจักเอาเงินคำบาทก้าหมื่นก้าแสนไทยซื้อทดแทนชีวิตก็บ่ได้มนุษย์เฮา ทุกผู้คนใดบอกว่ายิ่งใจฐานะแล้วแถวเท่าถึงหนุ่มถึงน้อยที่ใดดำรงตนในสังคม มนุษย์โลกกว้างถึงวันนี้นาบ่มีภัยนึกแต่นอว่าความตายจะมาถึงเฮาเมื่อยามใดเหตุฉะนั้นทุกคนหมู่เฮา ตั้งหลายบ่ดีตั้งอยู่บนความประมาทฮือปากันลำลึกกึดตึงหาความตายฮือนึกถึงสัจธรรม ว่าคนเฮาตั้งหลายนี่นาถึงบ่มีภัยหลีกพ้นไปได้นอสักคนบ่ว่าคนมีคนจนนา คนอันธพาลอภิมหาเศรษฐีคนมีคนให้ผลสุดท้ายต่างคนก็ต่างยกธงขาวเป็นบ่าวเป็นสาว ลาวไทยฝรั่งผิวพรรณเปล่งปลั่งผิวงามดำแดงขาวมนุษย์โลกลาเป็นเทพีจักรวาลนางฟ้าตัวโลกลาหรือนาม ก็หนีบ่พ้นความเกิดแก่เจ็บตายไปได้แม้แต่องค์พระเทไวสัพพัญญูตนเป็นบรมมาคูโลกลาก็ยังไหวนา นิพพานไปตามเทศนาในกล่าวจี้ว่ามาจุลาสังคโลนัตติการพัดเพียนกับความตายบ่มียะยังได้ดี ศรัทธาพ่อแม่เป็นเจ้าประเพณีแบบเบาโบราณฮือปากันแปลงใจบานหมดใส่ผ่องแผ้วนบเอาแก้วรัตนะสามดวง บุญคุณอันใหญ่หลวงหากาบ่ได้มาเป็นไม้ไตน้ำตางบ่ฮือมัวฟางมืดบอดฮือไปหอดไปเถิง ถึงยังจิตตดวงวิญญาณผู้อันมรณภาพสู่โลกเบื้องหน้ามีนามมาก่อนชื่อว่าพระอาธิการเสริมศักดิ์อาวุธปัญโยหลวงพ่อเจ้า อันได้มรณภาพสู่โลกเบื้องหน้าบัดนี้ตั้งฝูงหมู่ศิษยานุศิษย์ลูกหลานตามเต้าศรัทธาต่างจอง พี่น้องต่างบ้านต่างผู้ต่างคนได้ปากันย่อยกมือไหวไปมือสาอาราธนาพระสงฆ์องค์เจ้า มาเทศเทศนาฮือหายโศกาวิโยคโศกเศร้าเอานำธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้ามาปกห่มเก่างามหัว ต่างคนก็ต่างบ่ได้ลืมตัวประมาทปากันมันใส่บาตรทำบุญก้ำจูอุดหนุนพุทธศาสนาเจ้าผลบุญนี้เล่า บ่หนีไปไหนตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้สมบัติเข้าของเงินทองเครื่องใจกายละไว้ปางเปล่าดอมได้ชีวิตวางไว้ เอาสะปายตัวไปบ่ได้นักปราชญ์ท่านเจ้ากล่าวไว้ว่าฮือเฮาท่านทั้งหลายเอาปากันเอาฝังในดินนะกินบ่มีวันหมดบ่อดบ่กันแปรความสามสันฮือเฮาตันตั้งหลายปากันสละเตตันบำบัดทุกสุขยาเวียด ทำการส่งเคราะห์พ้นผ่านทุกยากยากการเหลือจากนั้นฮือปากันสร้างวัดสร้างวาสาธารณะไว้กับโลกกว้าง คนจักอวดอ้างหรือจาสาธุจนาสัทธาตั้งหลายเฮยเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาเคยหันกันมาทุกวันบ่ขาด พ้องตายเป็นพยาธิโลคาพ้องตายเพราะชราแก่เฮาพ้องตายเปิ้นฟันเปิ้นคาตายเร็วตายจ้ากำไผ่บุญมา คนปัจจุบันบ่มีกำหนดตายกันสดสดรถจนรถความหมอกบวมหมอกจ้ำก็เข้าห้องยากินเหล้า สุรา เพราะความประมาทถึงความเวนาชิบหายเป็นทุกข์หลายบ่น้อยองค์พระยอดซอยตัดเป็นคาถาว่าเยปะมะตา ยะถามาตาบุคคลใดประมาทนั้นแล้วนาเหมือนคนที่ตายแล้วพระปิ่นแก้วผู้ว่าได้ตัดทางไขกล่าวไว้ ว่าถูกเหมือนนาไม้ยิงลงดินคนเตียวตีนมนุษย์โลกได้เกิดมาต่างคนก็ต่างมาใจมีกรรมควรจดจำมา นบน้อมนำใส่ตนว่าทุกผู้ทุกคนก็จะเป็นดังอีตามกฎกล่าวที่ว่าอานิจจังความบ่มา นะ บ่เที่ยงหูความเงี่ยงไปมาทุกขังความเป็นทุกข์อนัตตาความบ่ใจตัวใจตนนะ วัตถุสัตว์และคนสังขารธรรมปรุงแต่งมีวิญญาณบ่มีวิญญาณล้วนอันตรธานปนปี บ่มันคงที่สัตว์จังเป็นทุกข์ทางกองแห่งทุกข์หาที่เป็นสุขเที่ยงแท้บ่ได้ เพราะบ่ได้อยู่ใต้อำนาจบังคับบัญชาบ่มีปัญญาและอำนาจฝืนกฎธรรมชาติสร้างมาและนาคือที่ไปมา นาดีสังเวชมนุษย์เฮานี่นาเดินเตสงสารหาสุขสำราญไข้หัวเหิดสู้บ่กึดขวาดหูสังขารธรรม ไล่คำงามบ่หยุดบ่ยั้งนั่งนอนยืนเมินก็มาเป็นทุกข์เจ็บแข้งปวดขาเป็นเน็บชาขาสึงกระดาน นอนลางงางปวดหัวมัวหัวปิงฟื้นตัวลุกนั่งยืนเตียวได้สักเบิดเดียวก็มาปวดหัวเข่าทุกหอนเล่ากายายังเตียวมาก็มาอิดมาอ่อนบ่าแห้งผ่อนลอยลาเปลี่ยนไปมา ในอาริยบททั้งสี่ก็บ่เป็นที่สุขใจเมื่ออายุไขจะลาแก่เฒ่ากินน้ำกินข้าว บ่ดีบ่ลำกินกำสองกำก็อิ่มเสียใจกินน้อยก็มาเป็นลมจะกินนักก็กัดต้องใส่ ถ้ากินบ่ได้ก็จะหิวตายสรีระร่างกายทุกหลายร้อยอย่างมันมาอยู่ห้อมคนเฮานี่นา ทุกมาตั้งแต่น้อยน้อยไผ่บอกก้อยพิจารณาอัตตนาวาขันธ ตังหาหลงคิดไปว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเขาเป็นเฮาวันคืนล่วงลับเหี่ยวแห้งอับเฉาเหี่ยวหันบ่เล่า สวยงามโสปิดซ้ำบ่มีนิมิตและเครื่องหมายว่าจักเป็นตายให้ดีวันเดือนปีเวลานาทีก็บ่ฮู้ได้ วันเกิดหากฮู้แน่แจ้งดีหลีวันตายบ่มีไผจักฮู้ได้เปรียบเหมือนเฮาตันตั้งหลายตามเตียน ห้วยในที่ลงแจ้งลมพัดมาแห้งหนใต้ลมพัดไฟดับไปว่าอันอุปมาคนนั้นมีฉันใด ชีวิตของคนเฮาและสัตว์ทั้งหลายก็อุปมาดังอันชีวิตจักยืนหรือสั้นอยู่ที่กรรมไผกรรมมันบุพกรรมปังหลังก่อนกี่คนเฮาเดี๋ยวนี้ ตายล่วงบุญกรรมจิตลงลำวิญญาณสะดุ้งตายลดจนปุ่งมารณาอยู่ตามหนทางมากาย่านกว้างมีกากางตุงแดง สายลมแปงเจ้าแม่บ่ตันเท่าแก่ตายไปทุกใจอะไรหวังห้อยละลูกน้อยเป็นบ่าวเป็นสาวให้กันตัวสาวตกดังดาวเมืองไทยอายุไขมินน้อยทุกไปร้อยแปดประการ คนโบราณว่าตกลอยแปดตกตากแดดห้ามฝนทุกอับจนเป็นมีเป็นข้าทุกจนกว่าจะตายไปแต่แลนาพ่อแม่เอาอา ศรัทธาเท่าแก่โหเป็นแน่สัจจังบ่มีหยังมาคัดค้านได้ธรรมะสอนไว้เป็นสัจธรรมยามที่เฮา ท่านทั้งหลายยังมีชีวิตอยู่ได้ควรหีบสร้างยังคุณงามและความดีไว้ใจใจ สร้างกุศลไว้เมื่อยังคนสุขสถาพล ไปไปนาสู่เมืองฟ้ามหานิรปานก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แลเด สองสานีนา นา เลยก็มาเป็นอันหยาบโยหยาบโยงเหมือนดัง สายใย แมงกามโปง หวันหยาบยุ่ง อยู่นอไฟ มา กรรมกายากรรมสุขปรุงแต่งแห่งไผ่มันตามออกในธรรมภากา ไว้ ว่าบุญคนหาวตาง หลายการว่าได้เกิดมาแล้ว ก็นับว่ามีบุญหลวงหลายบ่ได้วอดวางไว้ตายเสียยามน้อยน้อยก็เพราะว่านาบุญ จองห้อยจากชาติแล้ว หากส่ง นำ มา ตามพระพุทธิเตศเป็นเหตุว่าอนิจจา วตาสังขา รา สังขารทั้งหลายบ่นิ่มเตียงมา ขอเฮือปากันกึดนึกถึงไปเป็นตี จัง อย่าได้ปากันพมาทนอ เน นา ห้องตายเมื่อยามหนุ่มน้อยห้องก็ตายเมื่อเป็นทารก ทาลา กา ห้องก็มาตายเมื่อยามชรา แก่ เฒ่า พ้องนี้ไปเป็นทรงองค์คำตานเจ้า มาจุราชก็มาขาเพื่อนี ลา ไป แม้แต่องค์พระสัมมาติ ไว้ ท่านก็ยังเข้าสู่ นิพพานไป เพียบเหมือนหลวงพ่อพระอธิการเสริมศักดิ์อาวุธปัญโยตันก็ได้มามรณภาพละวัดวาอารามละยิ่งกุฏิหลังงามเจียงคานละตังวิหารกว้างแก้ว วิญญาณตันตอดไป แล้วไปสู่เวียงแก้วหนอ นิรปาน ตันมาดับจิตตากากาศมาละตังสาลาบาทและกำแพง บ่ใจตันแหน่งตันนายเพราะมาจุราชไปลานีมาละเห็นเนนจีสานุสิตานเจ้า มาละตังสัทธาหนุ่มเฒ่า และน้อย ยิ่งจา มามารณภาพละตังญาติวงวานเคยมาทำบุญสุนทานเคยส่งสาเขาจังหันทุกวันบ่ขาดตันมาตัดขาดบ่ อะไร ตั้งแต่นี้ไปไปนาสัทธาวัดศรีดอนมูลใจสันฐานบ้านเรา จักมีแต่ ตั้นเจ้าเคยปั่นศีลปั่นปอนเคยสั่งเคยสอนพุทธโอวาทเคยหยาดน้ำไม้ตาน มาละตังปออาจารย์และกรรมการโต นา ลาลูกศิษย์ฮือเป็นกรรมหา บ่มีไผอยู่ กุมคอง มาละเฮอสัทธาโศกเศร้าบ่ได้หันหน้าตั้นเจ้าปอสองหันแก่ของจำลองคือรูปหลวงพ่อตา เจ้า เกิดที่ไปมา แต่ เล่า พระพระพุทธเจ้า ว่ามารณา ธัมโม มารณังอนาติโตบ่มีคนใดไผจักล่วงพ้นไปได้พ้นจากโลกเรา นี้ไส มีแต่พระนิพพา นา คนเอาเกิดมาในโลกบ่พ้นทุกโศก และโศ กา ความอาทวาเหลือแหล่ลูกตายละพ่อ ละแม่ก็หากน้อยยังมี บุตตาบุตรียังอยู่ดีพ่อแม่ตายลาละพรากผู้ตายจากศิษย์โยมมันหากมีดังอีเป็นดังนี้ ก็หากสืบด้วยกันนอ เมื่อมาเล่าแลดี สังขารกะทังนิติตังกิยา สังวรรณนาวิเศษจาห้องเหตุสังขารธรรมก็บังคมสมเร็จสา เด็จแล้วเต่านี้ก่อนแล้ว
สาธุ การแสดงพระสัทธรรมเทศนาโดยท่าน